เสื้อผ้ามือสองมีความหลากหลาย เสื้อผ้าวินเทจ หรือเสื้อผ้าคลาสสิก เพราะเสื้อผ้ามือสองเหล่านี้ล้วนแต่มาจากแฟชั่นอันทรงคุณค่าของยุคสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดวงร็อก เสื้อฮาวาย หรือกางเกงยีนปีเก่าๆ สิ่งเหล่านี้ต่างแสดงความเป็นตัวตนของยุคสมัยนั้นๆ ข้อดีของการเลือกใช้เสื้อผ้ามือสอง ประหยัดงบ สบายกระเป๋า และทำให้เราจ่ายเงินเท่าเดิม แต่ซื้อเสื้อผ้าได้มากขึ้น ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมทางอ้อม ทำให้เราเห็นคุณค่าของเสื้อผ้าชิ้นนั้นๆ มากขึ้น และยังมีหลากหลายแบบให้เลือกตามความชอบ